ถึงแล้วมีใครอยู่บ้าง ตีนเหม็นไปหมดแล้วเนี่ย
พจมาน
พจมานอะไรจับ ชื่อแพนเค้ก พูดดีสารเลว
แม้จะโดนกาจิกกัดยังไงแต่ฉัน ก็ยังเป็นหงส์ ทำอะไร
เรียกว่าถูกเลื่อนมาหลายรอบแล้วนะครับสำหรับภาพยนตร์พจมานสว่างคาตาของผู้กำกับชื่อดังพชร์ อานนท์ครับเมื่อวานนี้ก็ได้นำทีมนักแสดงนำแพนเค้ก เขมนิจ แน็ก ชาลีจตุรงค์ ม๊กจกและอีกมากมายมาร่วมเปิดตัวในรอบสื่อมวลชนโดยบรรยากาศในงานก็ครึกครื้นนะครับแต่ว่าทุกคนนั้นปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดโดยก่อนหน้านี้ถูกเลื่อนฉายมาสองเดือนกว่าซึ่งพชร์ อานนท์ก็ขอเป็นหน่วยกล้าตายนำภาพยนตร์ไทยเข้าฉายเป็นเรื่องแรกทันทีที่โรงภาพยนตร์นั้นเปิดให้บริการครับส่วนฉากที่เพิ่มมาเจ้าตัวยืนยันว่าไม่มีการถ่ายใหม่ใช้ของเดิมนำมาตัดต่อใหม่ให้ทันเหตุการณ์ส่วนรายได้ไม่กังวลได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นอยากให้ทุกคนนั้นมีความสุขจากการชมภาพยนตร์เรื่องนี้กันมากกว่า
ว่าแต่ทำไมพวกเราต้องนั่งห่างกันขนาดนี้ด้วยครับ
อย่าประมาทไปโควิด สิบเก้า มันยังไม่หมดดี ก็ต้องนั่งห่างกันสองเมตรนี่แหละ
หลังจากที่เลื่อนมาประมาณสามรอบนะครับหลายคนสงสัยแล้วก็หาว่าเราไปถ่ายไปผ่าไปผิดกฎพรก
ไปไปถ่ายในขณะที่เขาเอ่อเคอร์ฟิวเขาอยู่ในช่วงโควิดหรือเปล่า
ใช่ไม่บอกตรงนี้เลยว่าไม่มีการถ่ายทำใหม่นะครับไม่เชื่อถามดาราได้เพราะว่าดาราทุกคนไม่ให้คิวครับอย่าลืมมาดูกันนะครับดูกันอย่างปลอดภัยนะฮะก็ใส่แมสใส่หน้ากากใส่เฟซชิลด์มาดูกันรับประกันได้ว่าโรงหนังของเราทุกโรงไม่ใช่ของเราโรงหนังของของแต่ละค่ายเนี่ยเขาทำความสะอาดดูแลเป็นอย่างดี